และต้องขอกล่าวสวัสดีค่ะต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะเข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงานตลาดนัดภูมิปัญญาสร้างอาชีพครั้งที่ 4 ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะซึ่งมีดิฉันนะคะจุติมาพิญโยพานุสกุลรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ที่จะนำพาทุกท่านค่ะไปพบกับความน่าสนใจนะคะว่างานตลาดนัดภูมิปัญญาสร้างอาชีพครั้งที่ 4 ในปีนี้นั้นจะมีความน่าสนใจอะไรมาฝากกันให้สำหรับทุกท่านกันบ้างนะคะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นวันนี้ค่ะบรรยากาศโดยรอบมีความอบอุ่นและเป็นกันเองจากหลากหลายท่านเลยนะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลังและก็นำมาฝากกันสำหรับกิจกรรมมากมายต้องขออนุญาตกล่าวและต้องขอบคุณนะคะสำหรับกิจกรรมต่างๆในวันนี้ด้วยที่มีทั้งศิลปะการแทงหยวกโดยคุณวีระแดงแนวโตค่ะรวมทั้งนะคะการปั้นตุ๊กตาขวดยาดมโดยคุณประไทยทิพย์ศักดาวิศระและคุณสะอาดน้อยรักษาการทำขนมไทยอย่างเช่นที่ทุกท่านได้เห็นในวันนี้นะคะเรานำมาเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารสองท่านที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังค่ะจะมาเล่าถึงกิจกรรมพิเศษนะคะที่ทุกท่านจะได้พบเจอกันค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะในช่วงนี้ต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุท่านสุนทรีโพเวศค่ะและพร้อมกันด้วยนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานฝ่ายกิจกรรมชมรมคลังปัญญาผู้สูงอายุกรุงเทพมหานครอาจารย์ถาวรจุมณีขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีค่ะ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะงานตลาดนัดภูมิปัญญาสร้างอาชีพเนี่ยจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 4 แล้วโดยแต่ละปีก็จะมีกิจกรรมสุดพิเศษและไฮไลท์มากมายเลยนะคะสับเปลี่ยนในแต่ละปีเชื่อว่าทุกท่านคงอยากทราบแน่นอนเลยค่ะว่าที่มาที่ไปนะคะถึงความสำเร็จจนทำให้เกิดการจัดงานครั้งที่ 4 ในปีนี้นั้นมีที่มาอย่างไรบ้างก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะคะเรียนถามท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุค่ะถึงความเป็นมาขออนุญาตเรียนถามท่านผอ.สุนทรีค่ะว่ามีที่มาอย่างไรบ้างคะ
จากการสำรวจข้อมูลในทะเบียนราษฎร์นะคะของทางกระทรวงมหาดไทยนะคะเมื่อปี 2554 เนี่ยก็พบว่าตอนนี้เรามีผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 8 ล้านเศษนะคะ8 ล้านเศษ ซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็เป็นร้อยละ 12 นะคะ ในกลุ่มของผู้สูงอายุนั้นเนี่ยถ้าเราจะ
ด้วยที่ทำให้ปฏิบัติคนขอซื้อไปขายหรอก
ค่ะ
ทำให้ดู
แต่ถ้ามาเรียนมารู้เอา
ครับ
นี่ให้แล้วมีเรื่องมีด้านงานบริการด้วยเรียกว่าใครที่ไปชมงานนะคะก็เพลิดเพลินกับหลากหลายงานบริการมีนวดด้วยเหรอคะอาจารย์
เนี่ย ครับ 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 ผมมีครับหลายแผนกด้วยกันแล้วตรงนั้นสนุกสนานเฮฮาเลยนะผมเป็นประธานการประกวดร้องเพลงนะเห็นทางนี้ว่ามีเงินตั้ง6-7 หมื่นโอ้โหรางวัลเยอะแยะแม้ถ้าอาจารย์แปลงร่างได้จะสมัครร้องเพลงอีกสักคนนึงนี่
มีกิจกรรมบนเวที ค่ะ
เยอะแยะเงินรางวัลวันนั้นอ่ะ วันที่11น่าสนใจนะ11 12นี่นะ
เพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาด
มีการประกวดร้องเพลงด้วยนะ
สำหรับผู้ที่สนใจเมื่อสักครู่นี้ได้ทราบกันแล้วว่ากิจกรรมที่น่าสนใจทั้งวันที่ 11 12 นะคะมีอย่างไรบ้าง ต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการสุนทรีนะคะว่าสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงานในครั้งนี้ค่ะจะต้องมีการทำอย่างไรบ้างเพราะทราบว่า มีพื้นที่ในการจัดงานแล้วแต่ว่าจะต้องมีการสำรองที่นั่งก่อนใช่ไหมคะ
พื้นที่จัดงานเนี่ยเราจัดที่สโมสรทหารบกเทเวศร์นะคะ
พร้อมกันนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านวิทยากรนะคะ ทั้งวันนี้ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยศิลปะการแทงหยวกโดยคุณวีระแดงแนวโตการปั้นตุ๊กตาขวดยาดมนะคะโดยคุณประไทยทิพย์ศักดาวิสรักษ์และคุณสะอาดน้อยรักษาการทำขนมไทยอาทิเช่นนะคะกีบลำดวนขนมเก้ามงคลค่ะโดยคุณขจีรัตน์ฟักฉิมนะคะศิลปะเปลือกไข่โดยคุณสมุนศรีอภิบุญโยภาสื่อมวลชนท่านใดที่อยากจะเรียนถามหรือก็สอบสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญกันได้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งและพบกันได้นะคะสำหรับการจัดงานตลาดนัดภูมิปัญญาสร้างอาชีพครั้งที่ 4 ณ สโมสรทหารบกเทเวศร์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครในวันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ บริเวณด้านนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างงานค่ะที่นำมาฝากกันซึ่งเป็นงานที่จะมีการสอนนะคะในการจัดงานของเราค่ะทั้งหมดเลยก็จะเห็นว่าจะเป็นงานหัตถกรรมซะส่วนใหญ่ที่เน้นงานฝีมือนะคะเชิญชมกันได้ค่ะว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอย่างที่แนะนำไปว่ามีการฝึกอาชีพกว่า 70 อาชีพเลยนะคะอย่างไรแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะไปเจอกันค่ะที่งานของเราวันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์ ณ สโมสรทหารบกเทเวศร์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะคะไปร่วมงานกันได้ขอบพระคุณค่ะ